นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มแถลงชี้แจงประเด็นข้อสงสัยต่างๆหลังเจอกระแสโต้กลับจากสังคมปมการขุดคุยเรื่องธุรกิจสีเทาที่เกี่ยวข้องกับบุคคลหลายฝ่ายจนตัวเองต้องเงียบหายไปจากหน้าสื่อระยะหนึ่ง นายสิทธากล่าวว่าตนจะตอบทุกข้อสงสัยของสังคม รวมถึงเรื่องความร่ำรวยของตัวเองกับงบการเงินสิทธาลอว์เฟิร์มที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งการเงินติดลบนั้นย้อนไปก่อนหน้าที่จะเป็นบริษัทนี้ตนเคยเปิดบริษัทชื่อ Wisdom Law Firm เมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง เอารายได้และเงินส่วนตัวเข้าบริษัทบางคดีก็ทำให้ฟรี กระทั่งเริ่มทำธุรกิจสิทธาลอว์เฟิร์มช่วงเมษายน สองห้าหกห้า มียอดรวมรายได้ ยี่สิบสอง ล้านบาท แต่ที่ยังไม่เคยเปิดเผยเพราะข้อมูลยังไม่เสร็จ ซึ่งสามารถตรวจสอบกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้ ส่วนภาษีบุคคลธรรมดาปีที่แล้วตนเสียไปหลักล้านบาท ยืนยันยื่นถูกต้อง ซึ่งทำให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ จึงไม่รับเรื่องตนเป็นคดีและส่งเรื่องให้กรมสรรพากรตรวจสอบแทน ส่วนประเด็นถุงเงิน หก ล้านบาทของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นั้นตนได้รับข้อมูลตามข้อเท็จจริง แต่เรื่องเงินดิจิทัล ห้าสิบ ล้านบาทที่โอนให้ลูกชายนายชูวิทย์ตนได้เข้าพบตำรวจกองปราบเพื่อให้ข้อมูลแล้ว จากนี้ก็เป็นการสืบสวนของตำรวจ นอกจากนี้ตนขอพูดเรื่องที่นายชูวิทย์ออกมาโพสต์ภาพและพูดถึงแจ็ค กล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันตัวจริงนั้น โดยเขาเป็นญาติตนเขาเป็นคนขายนกสวยงามและขายนาฬิกา เมื่อใส่ความเขาทำให้เกิดความเครียด ผมรู้ว่าข้อมูลนี้มาจากญาติแจ็คที่ไม่ชอบกันอาศัยจังหวะทำลายแจ็ค นายสิทธายังพานางสาวอ้อยซึ่งเป็นลูกความตัวเองที่อาศัยอยู่ในประเทศฝรั่งเศสมาชี้แจงประเทศขึ้นเครื่องบิน วี ไอ พี โดยทนายตั้มเผยว่ารู้จักกับนางสาวอ้อยตั้งแต่ตอนที่บริจาคเงินซื้อวัคซีนให้คนไทยช่วงโควิดระบาดร่วม ยี่สิบ ล้านบาท ส่วนนางสาวอ้อยกล่าวว่าตนประกอบธุรกิจทำร้านเบเกอรี่กับแฟน ติดตามทนายตั้มในฐานะแฟนคลับตั้งแต่ สาม ปีที่แล้ว โดยคลิปที่ถูกนำไปเผยแพร่เรื่องการเดินทางขึ้นเครื่องบิน ทนายตั้มไปส่งตนที่สนามบินและมีตำรวจสองนายยืนที่ฟุตบาท เข้ามาถามทนายตั้มว่าจะไปไหน โดยทนายตั้มบอกว่ามาส่งพี่สาว ก่อนที่ตำรวจจะช่วยยกกระเป๋าให้ทั้งที่พวกตนปฏิเสธว่าทำเองได้ไปแล้ว ส่วนพนักงานประจำเคาน์เตอร์ต้อนรับก็ยกมือไหว้ทักทายตามหน้าที่เป็นปกติ รวมถึงไม่ได้พาไปแทรกคิวผู้ใด เพราะตนมีตั๋วเดินทางชั้นธุรกิจ ที่จะมีช่องทางพิเศษอยู่แล้ว นางสาวอ้อยกล่าวว่าส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตนกับทนายตั้มนั้น เจ้าตัวเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมาย คอยประสานงานกับฝ่ายกฎหมายที่ฝรั่งเศส ที่ผ่านมาตนไม่อยากออกสื่อ เพราะไม่อยากเป็นที่จับตาของสังคม จากนี้จะมอบหมายให้ทนายตั้มดำเนินการทางกฎหมายอีกครั้ง หลังมีผู้นำคลิปไปเผยแพร่ ส่วนเรื่องบ้านหรูและคอนโดมิเนียมที่ฝรั่งเศส ซึ่งชาวเน็ตจับตามองว่าเป็นของทนายตั้มหรือไม่นั้น นางสาวอ้อยบอกว่า บ้านและคอนโดดังกล่าวเป็นของตนเอง ที่ซื้อไว้รับรองลูกๆของทนายตั้ม เพราะจะปูทางให้ลูกๆทุกคนไปเรียนที่นั่น เพราะตนรักตั้มเหมือนครอบครัว เนื่องจากได้ช่วยเหลือตนทุกเรื่องทุกอย่างในประเทศไทยทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ช่วงที่ทนายตั้มมาเที่ยวที่ฝรั่งเศส ก็จะให้เขาพาครอบครัวมาอาศัยอยู่ร่วมกับครอบครัวตนด้วย และตอนนี้กำลังปรับปรุงคอนโดมิเนียมอยู่ ซึ่งเหตุที่ให้เข้ามาอยู่นั้น เป็นเพราะรู้สึกเหมือนเป็นน้องตัวเอง เมื่อมีข่าวเช่นนี้ออกมาก็รู้สึกเป็นห่วงด้วย